ครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับช่างทูนวินเทจนะครับ วันนี้เราก็มาเข้าเนื้อหากันในเรื่องงานนะครับหลังจากที่ผ่านวันหยุดกันมานะครับสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็เป็นวันทำงานนะครับ หลายๆคนก็ทำงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเลาเตอร์นะครับเลาเตอร์นะครับเครื่องมือเกี่ยวกับงานไม้นะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะมีนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันนะครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับการถอดทุ่นนะครับเพราะว่ามี เพื่อนๆนะครับสอบถามมานะครับว่าพี่ครับถอดทุ่นเลาเตอร์ให้ดูหน่อยครับ ซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างนะครับ2ตัวเลย2ตัวเลยนะครับ เป็นตัวอย่างตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับของผมเองนะครับ ของผมเองนะครับของผมเองนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ปกตินะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้เราจะมาถอดทุ่นกันนะครับ ถอดทุ่นเจ้าเลาเตอร์กันนะครับว่ามันมีวิธีถอดแบบไหนนะครับทำไมถอดยากถอดเย็นเหลือเกินนะครับกับ เลาเตอร์นะครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับไปกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับถอดถ่านนะครับเหมือนเดิมนะครับถอดถ่าน
ถอดถ่านนะครับเนี่ยถ่านเขาถอดมาให้แล้วนะครับอันนี้ ก็มาไล่เรียงกันตั้งแต่ตรงนี้นะครับตรงด้านนี้นะครับตรงนี้เป็นปลดล็อกนะครับปลดล็อกตัว ตั้งระยะนะครับ ออกมาทางด้านในเขาก็จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับสปริงคู่แบบนี้นะ
เป็นคู่แบบนี้นะครับเอาไว้เด้งนะครับเวลาปรับขึ้นปรับลงนะครับ นี่ไม่ยากนะครับนี่ไม่ยากถอดน็อต4ตัวนะครับ ถอดน็อตบังคับไว้4ตัวนะครับ ผมได้ทำการถอดไปมั่งแล้วนะครับถอดชุดนี้ออกด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่พอเราถอดชุดทางด้านโค้งหน้าออกแล้วนะครับถอดโค้งด้านหน้าออกปุ๊บ ดอกกับเจ้าตัว คอเลตเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับถ้าดอกฝังอยู่นานๆเป็นสนิมก็จะออกยากหน่อยนะครับ นี่คอเลตนะครับคอเลตตัวนี้ก็หมุนปกตินะครับหมุนปกติ เบอร์23นะครับเบอร์23 23มิล เดี๋ยวเราหยิบตัวดีมาให้ดูนะครับ ก็ถอดปกตินะครับเนี่ยปกตินะครับ ออกหมุนมาทางซ้ายนะครับออกหมุนมาทางซ้ายนะครับก็ให้เรากดล็อก ทางด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ตัวล็อกดอกนี่นะครับ ออกมานะครับ ถอดออกมาแล้วก็ฉีดน้ำมันใส่เข้าไปในนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราถอดดอกอันนี้เราใส่ไว้นานๆนะครับเขาเป็นสนิมนะครับก็จะออกยากอีกนะครับ เข้านะครับก็ปกตินะครับ กดตัวล็อกดอกไว้นะครับ เข้าปกตินะครับ เข้าหมุนไปทางขวานะครับ เราเอาตัวดีมาหมุนให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตัวเสียเนี่ย เสียเกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า ถอดไม่ออกนะครับตีจนเสียหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็ต้องเรียกว่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนนะครับถ้าใจร้อนของก็จะเสียหายนะครับ สำหรับตัวเสียนะครับตัวเสียก็เกลียว ตรงนี้หมดแล้วนะครับเกลียวตรงนี้ล้มหมดเลยนะครับ สาเหตุนอกน่าจะจาก โดนตีนะครับเขาโดนตี นะครับหรือว่าขันฝืนเกลียวนะครับนี่เกลียวเสียนะครับเกลียวล้มหมดนะครับ ตัวนี้ ที่ปลายทุ่นนี่ เขาติดอยู่กับตัวทุ่นเลยนะครับก็ไม่สามารถกลับไปใช้งานได้ใหม่แล้วนะครับ เสียนะครับเสีย ถ้าฟินคอยนะครับถ้าฟินคอยไม่ละลายนะครับ เราถอดน็อต4ตัวนี่ออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับถอดน็อตออกหมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกง่ายนะครับออกง่ายถ้าฟินคอยไม่ละลายนะครับ ถ้าฟินคอยก็ละลายก็ต้องบอกว่า จบข่าวนะครับจบข่าว ตรงนี้นะครับไอตัว ล็อกดอกนะครับ ตัวกดล็อกดอกนะครับก็ไม่มีนะครับหายไปนะครับ พอไม่มีหายไปเราก็จะใช้ เหล็กหรืออะไรแหย่นะครับ เหล็กหรืออะไรแหย่นะครับแหย่เพื่อจะเปลี่ยนดอกนะครับหรือว่าล็อกดอกนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดนะครับ จะทำให้เกิดอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวถอดทุ่นมาแล้วก็จะเห็นนะครับว่า สาเหตุที่ทุ่นถอดยากเป็นเพราะอะไรนะครับ นะครับให้เพื่อนๆนะครับเอาขึ้นปากกานะครับ และหาไม้รองนะครับเอาที่เราหาได้นะครับมีอุปกรณ์อะไรที่เราหาได้ครับง่ายๆแบบนี้นะครับไม้รองไว้นะครับลองส่วนนี้ไว้นะครับ เพื่อเขาจะได้มีซุดนะครับไม่แตกนะครับ แล้วเราก็เล็งให้ดีนะครับอย่าให้โดนใบพัดนะครับ อย่าให้โดนใบพัดนะครับ อย่าตีตรงนี้นะครับห้ามตีตรงนี้นะครับนี่นะครับรอยเขาตีมานะครับ สุดนะครับเกลียวเสียนะครับ ให้เราแย่เข้าไปทางด้านในนี่นะครับนี่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับเห็นไหมเอ่ย ด้านในนะครับด้านในนะครับ ตัวทีนะครับหรือว่าเหล็กส่องอะไรก็ได้นะครับ นี้นะครับ ข้างในเขาจะมีลูกปืนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพจำลองนะครับการวิธีการเอาออกนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้แท่นอัดนะครับอัดออกนะครับ กับภายในก็เลยเกิดการเสียหายนะครับก็ มีน็อตนะครับน็อตขาดนะครับแตกนะครับฉีกนะครับ ก็จะมีเหล็กบังลูกปืนอยู่แบบนี้นะครับลักษณะนี้นะครับ ทางด้านบนนี่เขาจะมีที่หยอดน้ำมันไว้ให้นะครับรูเล็กๆหยอดน้ำมันเพื่อหล่อลื่นลูกปืนนะครับลูกปืนในเบ้านี่นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้หล่อลื่นไว้เลยนะครับ และก็สาเหตุนะครับที่เขาตีไม่ออกนะครับที่เขาตีไม่ออก เดี๋ยวผมไปถอดลูกปืนเม็ดนี้แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับสาเหตุที่เราตีไม่ออกเป็นเพราะอะไรนะครับต้องใช้แท่นอัดออกนะครับ ไปครับ มานะครับสาเหตุนะครับที่เราตอกแล้วมันออกยากเหลือเกินนะครับ สาเหตุเกิดจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับมันเยินนะครับมันเยินนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนะเวลาไอตัวกดล็อกดอกตรงนี้ไม่มีนะครับ ตัวกดล็อกดอกตรงนี้ไม่มี เราก็ใช้เหล็กหรืออะไรแหย่นะครับและตอนนี้กดเข้าไปกดเข้ามา จนเขามีปัญหานะครับคือ เป็นรอยนะครับเป็นรอย แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเย่นนะครับเย่นมันก็ไปขวางทางที่ว่าลูกปืนเขาจะออกมาโดยง่ายนะครับ มันก็เลยเราก็ตีไม่ออกนะครับก็เลยต้องอัดออกนะครับ ธรรมดาก็เขาจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ เหล็กมีเหล็กบังไว้แบบนี้นะครับ ครับที่เราตีไม่ออกสาเหตุเพราะว่า ตรงนี้นะครับตรงนี้พื้นผิวเขาไม่เรียบนะครับไม่เรียบ ก็ทำให้ลูกปืนเนี่ยเขาไม่ออกนะครับก็เลยต้องอัดออกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับเวลา จะถอดอะไรก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับตรงเกลียวตรงนี้นะครับ หรือว่าจะทางด้านอลูมิเนียมทางด้านนี้นะครับถ้าไปตีเขารุนแรงเขาก็จะแตกนะครับ ของก็จะเสียหายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องบอกว่า ความอะไร ความสำเร็จความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จ เกิดจากความผิดพลาดนะครับ ผิดเป็นครูนะครับวันหลังเราก็จะได้ไม่ ทำให้ของเสียอีกนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยาก กับวิธีการถอดทุ่นเลาเตอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้หน่อยนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และฝากติดตามช่อง YouTube ซ่อมซื้อรื้อขายBY ช่างทูนด้วยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปหน้า ขอบคุณครับ